หลังจากที่เราได้กราฟแมมขนนกเหลืองกับตอตัดสดในคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ 10 วันค่ะ วันนี้เราจะมาเอาไม้กราฟลงปลูกในกระถางกันนะคะ เรามาเตรียมดินปลูกกันก่อนนะคะ วัสดุชิ้นแรกเลยก็คือดินเพาะชำซึ่งมีส่วนผสมของแกลบดำค่ะ ชิ้นที่2ก็คือทรายหยาบค่ะ ชิ้นที่3เนี่ยคือกาบมะพร้าวสับที่มีขนาดเล็กค่ะ กาบมะพร้าวสับเนี่ยเราต้องแช่น้ำ2คืนแล้วก็เปลี่ยนน้ำ2ครั้งนะคะ ต่อไปก็คือปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ เราจะใช้อัตราส่วนผสม 2 ต่อ 2 ต่อ 1 ต่อ 1 ค่ะ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะได้ดินสำหรับปลูกไม้กราฟโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งดินที่ปลูกไม้กราฟเนี่ยกับดินที่ปลูกแคคตัสเนี่ยจะมีความแตกต่างกันค่ะ เรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกกันนะคะ วัสดุชิ้นแรกเลยก็คือไม้กราฟค่ะ ชิ้นที่2ก็คือดินปลูกค่ะ ชิ้นที่3กาบมะพร้าวสับ ชิ้นที่4ก็คือกระถางค่ะ ชิ้นที่5คือสตาร์เกิลจีซึ่งเป็นสารป้องกันกำจัดแมลงค่ะ ชิ้นที่6คือปุ๋ยออสโมโคสใส่ครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ถึง4เดือนค่ะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะใช้กาบมะพร้าวสับเนี่ยรองก้นกระถางก่อนค่ะ แล้วเราก็ตักดินผสมใส่ลงไปประมาณ 3/4 ของกระถางค่ะ หลังจากนั้นก็โรยสตาร์เกิลจีลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยออสโมโคส หลังจากนั้นเราก็นำตอที่กราฟแล้วนะคะ มาวางบนดิน จัดให้อยู่ตรงกึ่งกลางของกระถางนะคะ แล้วก็เติมดินปลูกจนถึงขอบกระถาง กดดินให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้ตอล้มค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือเนี่ยนะคะ ค่อยๆแกะเทปใสที่พันหน่อไว้ พยายามทำด้วยความระมัดระวังนะคะ จับหน่อไว้ไม่ให้หลุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมกาบมะพร้าวสับเนี่ยลงบนหน้าดินให้เต็มค่ะ เอามือกดให้แน่นนะคะ ปลูกเสร็จแล้ว1กระถางค่ะ ส่วนกระถางต่อไปเนี่ยเราก็จะทำแบบเดียวกันค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยเราได้กราฟไว้ประมาณ 20 ตอค่ะ วันนี้เราก็เลยมาลงปลูกทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากที่เราปลูกจนหมดแล้วนะคะ เราก็นำน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะคะ มาผสมกับน้ำเปล่า น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเร่งให้รากเนี่ยออกเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้รากแข็งแรงด้วยค่ะ รวมถึงป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อรา แล้วก็ป้องกันแมลงพวกมดด้วยค่ะ ตอนที่เรารดน้ำนะคะ ระวังอย่าให้น้ำเนี่ยโดนหน่อที่เรากราฟนะคะ เพราะจะทำให้หน่อนั้นเน่าได้ค่ะ การรดน้ำครั้งแรกนะคะ ควรรดแค่พอเปียกหน้าดินค่ะ เราจะรดน้ำอีกครั้ง หลังจากที่เราปลูกลงกระถาง 5 วันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปวางไว้ที่ร่ม ระวังอย่าให้โดนแดดโดนฝนนะคะ สังเกตดูเมื่อหน่อเนี่ยเริ่มแตกหน่อเพิ่มแล้ว เราก็เอาไปวางไว้ในโรงเรือนปกติค่ะ แมมขนนกเหลืองนี่นะคะ เขาจะชอบแดดประมาณวันละ 6-8 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ควรระวังเนี่ยอย่าให้โดนฝนนะคะ จะทำให้หน่อเนี่ยเน่าได้ค่ะ ไม้กราฟนี้นะคะ จะดูแลง่ายกว่าไม้เพาะเมล็ดค่ะ และมันก็จะแตกหน่อเยอะ แล้วก็ออกดอกได้ตลอดปีเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ